ใครเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวย บันดาลโชคลาภไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโน ที่วัดนวลจันทร์ รามอินทรา เมื่อเราเข้ามาในวัดนวลจันทร์ เราจะเห็นพระอุโบสถ ที่สวยงามมาก และด้านหน้าของพระอุโบสถก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งท่านเพิ่งบวงสรวงเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2565 เมื่อไม่นานมานี้เอง ส่วนมากประชาชนเนี่ยก็จะไปไหว้ปู่เวสสุวรรณเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ที่คนมากราบไหว้บูชา การไหว้ก็จะมีดอกกุหลาบสีแดง ธูปเทียนสีแดง แล้วก็นับน้ำแดง เราจะเห็นขวดน้ำแดงเป็นจำนวนมากนะคะ วันที่ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็เห็นประชาชนนะคะ มาเฝ้าธูปรอจนธูปหมด แล้วก็ดูเป็นตัวเลข ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกัน เอ๊ะก็นั่งเฝ้าอะไร ก็เลยถึงบางอ้อ สายมูไม่ควรพลาดนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบๆค่ะ จะเห็นน้ำแดงเป็นจำนวนมาก อันนี้ก็คือคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเรียกทรัพย์นะคะ ขอให้ทุกคนที่มานะคะ ขอให้รวยปังๆค่ะ